มาเล่นเกมกัน ทุกคนคิดว่าเคสนี้มีปัญหาอะไรต้องแก้บนหน้าบ้างถึงจะทำให้เขาสวยขึ้น เชื่อไหมคะว่าผู้หญิงไทยส่วนใหญ่เราจะโฟกัสกันแค่ขมับและใต้ตา ว่าทำสองตำแหน่งเนี้ยจะทำให้หน้าดูสวยขึ้นแล้วก็หน้าดูเด็กลง เพราะว่าเราเสพสื่อกันมากเกินไป เราเสพสื่อว่าเฮ้ยถ้าคุณเติมขมับนะ หน้าคุณจะดูละมุนขึ้น ถ้าคุณเติมใต้ตานะ หน้าคุณจะดูสดใสขึ้น โดยที่เราไม่รู้เลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการที่หน้าจะละมุนหรือว่าหน้าสวยขึ้น มันต้องแก้ตรงไหนจริง ๆ บ้าง ในเคสนี้นะคะ แน่นอนว่าคนไข้กังวลบริเวณขมับ แล้วก็รู้สึกว่าหน้าไม่สวยแต่ว่าไม่รู้ว่าต้องทำอะไร ถามว่าขมับตอบไหมก็ตอบแหละเพราะว่าหน้าคนไข้สองข้างไม่เท่ากัน ขมับข้างนี้ตอบกว่าโหนกแก้มสูงกว่าแก้มตอบกว่า ในขณะที่หน้าอีกข้างนึงเนี่ยเล็กกว่า แล้วก็ดูมีความละมุนมากกว่า แต่ถ้าถามหมอนะ ถ้าคนไข้มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งหมออาจจะไม่ได้เอาเงินก้อนนั้นไปใส่บริเวณขมับกับใต้ตาเพื่อให้คนไข้ดูสวยขึ้น สิ่งที่หมอเห็นคือบริเวณครึ่งหน้าล่างของคนไข้อะยังไม่สวย ทุกคนเห็นไหมว่าปากของคนไข้อะดูอูมๆแล้วก็คางงอนขึ้นนะคะร่องแก้มลึกเนื้อรอบคางไม่สวย แล้วก็แก้มตอบทั้งสองข้างในเคสนี้หมอแนะนำให้แก้หน้าครึ่งล่างมากกว่าหน้าครึ่งบน และนี่คือผลลัพธ์หลังจากฉีดฟิลเลอร์เพื่อแก้หน้าครึ่งล่างค่ะ สัดส่วนหน้าของคนไข้ดูสวยขึ้น บริเวณปากและรอบปากและกรอบหน้าด้านข้างดูสวยขึ้น หมอเติมแก้มตอบกรอบหน้าบริเวณร่องแก้มแล้วก็บริเวณรอบๆปากรอบๆคางทั้งหมด พอมองที่ เก้าสิบ องศาปลายจมูกปากล่างคางอยู่ในระนาบเดียวกันเป็นองศาที่กำลังดี ไม่เยอะแล้วก็ไม่เวอร์จนเกินไป จากคางที่ดูงุมงุมปากดูอูมร่องแก้มดูลึกทำให้บริเวณปากและรอบๆปากของคนไข้ไม่สวยมันจะเป็นแบบเนี้ย พอฉีดเสร็จคางสวยขึ้น รอบปากสวยขึ้นร่องแก้มดีขึ้น ก็จะทำให้คางดูเปิดออกและสัดส่วนของหน้าก็เปลี่ยน พอเติมแก้มตอบกับกรอบหน้าก็จะทำให้มุมด้านข้าง สี่สิบห้าเก้าสิบ องศาของคนไข้มีกรอบหน้าที่คมขึ้น แล้วก็หน้าด้านล่างดูยาวขึ้นค่ะ เห็นไหมคะว่าหน้าเดียวกันเราอาจจะมีความคิดเห็นที่ต่างกันว่าจะเติมตรงไหนดีเพื่อให้หน้าสวยขึ้น ขึ้นอยู่กับมุมมองผู้วิเคราะห์และผู้ฉีดเป็นหลักเลยค่ะ